ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าจิตของเราเนี่ยมันมีความมหัศจรรย์มาก สามารถใช้เป็นนาฬิกาปลุกและส่งสัญญาณเตือนภัยต่างๆให้กับชีวิตของเราได้ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับทุกท่านสู่ช่องยกระดับจิตวิญญาณ เรามาพบเจอกันเป็นประจำทุกวัน ในช่วงเวลาของการพูดคุยเรื่องราวเกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณ โดยเฉพาะวิธีการฝึกใจแบบง่ายๆ ตามแนวคำสอนที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำได้สอนได้แนะนำเอาไว้ ทั้งหมดนั้นที่หลวงพ่อนำมาสอนเป็นคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นคำแนะนำจากหลวงพ่อที่หลวงพ่อได้เข้าถึงมาแล้วทั้งหมดมีความเข้าใจแตกฉานทั้งหมดด้วยความเป็นครูของ พวกเราทุกๆคน ท่านจึงมีคุณสมบัติความสามารถเหนือกว่า บุคคลทั่วไป ทุกๆวันผมก็จะนำเรื่องราวต่างๆมาพูดมาคุยกัน โดยเฉพาะการฝึกใจ แล้วก็ประสบการณ์ในเรื่องของการฝึกจิต วิธีการการฝึกจิต ประสบการณ์ในเรื่องของ เวทมนต์คาถาอาคม
ที่หน้า อาสาสมัครท่านใดที่เขียนว่าเติมเอส ตรวจสอบรูปแบบ
ประสบการณ์ในเรื่องของคาถาอาคม วิธีการใช้คาถาให้มันขลังทำยังไงครับ ทั้งหมดทั้งมวลเลยก็ล้วนมาจากจิตของเราเพียงตัวเดียว ถ้าจิตของเราดีซะแล้วอะไรมันก็ดี แต่คำว่าดีในที่นี้ไม่ใช่ว่าดีได้ดั่งใจที่เรามีกิเลสต้องการ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างย่อมขึ้นอยู่กับอำนาจของบุพกรรม และกรรมนั้นไม่มีใครสามารถจะไปเปลี่ยนแปลงของกรรมได้ ยกเว้นเสียแต่ว่าเราทำกรรมใหม่ ส่วน กรรมดีหรือกรรมชั่วให้มันแรงกว่าเท่านั้นเอง ถ้าเราทำกรรมชั่วให้มันแรงกว่ากรรมชั่วก็ยังผลเพิ่มมากขึ้นเข้าไปอีก แต่ถ้าเราหมั่นเร่งสร้างความดี เขาเรียกว่าเพียรสร้างความดีอยู่ตลอดเวลาเนี่ยอำนาจของกุศลมันเป็นพลังงานครับ มันก็จะมีกำลังสูง มันก็จะเข้ามาให้ผลทำให้กรรมชั่วนั้นอ่อนกำลังลงไป จริงๆมันก็ไม่อ่อนหรอก แต่ว่ากำลังมันจะน้อยกว่ากำลังของความดี ความดีนี่แหละจะเข้ามาให้ผลทำให้เรารู้สึกว่ามีความสุขใจ มีความสุขกายในด้านต่างๆ อันนี้เขาเรียกว่าอำนาจของกรรม จิตของเรานั้นมันมีความมหัศจรรย์อย่างมาก ผมสังเกตดูตั้งแต่เล็กในการฝึกภาวนาพุทโธของผมเนี่ย ตอนนั้นจำความได้น่าจะประมาณ3ขวบหรือ4ขวบเป็นต้นมาผมก็ปฏิบัติมาเรื่อยนะครับนำมาเล่าสู่กันฟังเพื่อเป็นตัวอย่างเฉยๆไม่ได้มาโอ้อวดอะไร แต่ผมปฏิบัติมาแบบนี้จริงๆนะตอนเป็นเด็กนั้น พอเรียนหนังสือผมจะต้องตื่นแต่เช้าประถมนะครับก็อ่านหนังสือออกอะไรต่ออะไรแล้วผมก็ก่อนนอนจะสวดมนต์ทำสมาธิแล้วตอนนอนเนี่ย ก็จะคิดไว้ในใจว่าจะตื่น สัก ตี 5:30 บ้าง 6 โมงเช้าบ้าง พอตื่นมาตอนเช้าทุกครั้งที่คิดไว้แบบนั้นปรากฏว่า ตื่นตามเวลาที่กำหนดพอดี บางครั้งก็จะตื่นก่อนเวลาที่คิดเอาไว้5 นาทีบ้าง10 นาทีบ้างสมัยนั้นที่รู้เวลาเพราะว่าแม่เนี่ยได้ลุกขึ้นมาหุงหาอาหารแม่บอกเวลาขานเวลาให้กับลูกๆแม่เขาก็บอกว่าตื่นได้ตรงเวลาดีใครไปปลุก นะผมก็บอกว่าไม่มีใครปลุกมันตื่นเองพอดีนะครับแล้วการตื่นนั้นไม่ใช่ว่าได้ยินเสียงรบกวนจากการทำงานของแม่แม่เขาก็จะทำงานของเขาแบบเงียบๆนะครับสมัยก่อนอยู่ในป่าในเขาเนี่ยเขาก็แก๊กก็แก๊กใน ส่วนในครัวเนี่ยเพื่อทำอาหารให้ลูกๆไปลงร่ำโรงเรียนกันให้ครอบครัวได้มีอาหารเช้ากินกัน นะก็สังเกตดูเป็นอย่างนี้มาโดยตลอดจนโตมานะครับโตขึ้นมาเนี่ยอายุประมาณ30 กว่า 40 กว่าก็มาฟังคำสอนของหลวงพ่อฤาษีหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านก็บอกว่าจิตของเราสังเกตดูถ้ามันมีความละเอียดเนี่ย ให้สังเกตดูแบบนี้ ก่อนนอนที่เราสวดมนต์ภาวนาหรือเรานอนภาวนาอยู่ แล้วพอหลับไปตอนไหนไม่รู้ล่ะ พอลืมตาปุ๊บ จิตมันภาวนาต่ออัตโนมัติเลยให้ท่านสังเกตดูถ้ามีลักษณะอาการแบบนี้แสดงว่าจิตของเรามันมีความละเอียดมากคือพอลืมตาปั๊บมันภาวนาเลยพูดง่ายๆว่าพอรู้สึกตัวจะลืมตาหรือไม่ลืมตาไม่รู้ล่ะพอรู้สึกตัวปั๊บคำภาวนามันต่อทันทีเลย อันนี้หลวงพ่อบอกว่าจิตของเรามันมีความละเอียดแต่ถ้า รู้สึกตัวขึ้นมาแล้วสมองเริ่มคิดและสั่งการว่าเดี๋ยวภาวนาสักหน่อย ถ้าสมองสั่งการแบบนี้หลวงพ่อบอกว่า จิตของเรามันยังอยู่ในระดับปานกลางหรือระดับต่ำกว่าปานกลางหน่อยก็คือความละเอียดมันยังไม่ได้นี่คือวิธีการเช็คของจิตและหลวงพ่อก็บอกอยู่ว่า ตอนก่อนนอนเนี่ยให้เรา ตั้งจิตเอาไว้สิเวลาต้องการจะตื่นกี่โมงให้คิดเอาไว้ ซึ่งมันก็ตรงกับสิ่งที่ผมคิดเอาไว้ตอนเป็นเด็กเหมือนกันตอนนั้นผมไม่รู้หรอกว่าเป็นการฝึกของจิตซึ่งตอนนั้นแค่ ภาวนาแล้วหลับอยากจะตื่นกี่โมงก็คิดเอาไว้แต่ปรากฏว่ามันก็ตื่นตามเวลานั้นพอมาพบหลวงพ่อฤาษีหลวงพ่อฤาษีก็บอกว่าให้ กำหนดจิตก่อนนอนจะตื่นสักกี่โมงให้คิดเอาไว้จิตมันจะรู้เองเหมือนกับตอนเข้าสมาธิให้กำหนดจิตเอาไว้ว่าจะเข้าสักครึ่งชั่วโมงหรือ1 ชั่วโมงพอถึงเวลาปั๊บ มันจะออกจากสมาธิทันทีเลยทีนี้เวลาเรานอน เวลาเรานอนเนี่ย หลวงพ่อบอกว่าให้เราตั้งจิตเอาไว้ว่าหากจะมีเหตุอันตรายใดๆบังเกิดขึ้นกับตัวเราหรือคนเกี่ยวข้องในครอบครัวของเราเนี่ยให้เราได้รู้สึกตัวก่อน ครึ่งชั่วโมง20นาทีหรือเท่าไรก็แล้วแต่ให้เรากำหนดจิตเอาไว้แบบนั้น ถึงเวลามันจะทำให้เรารู้สึกตัวตื่นขึ้นมาและสามารถป้องกันไม่ให้เหตุร้ายนั้นเกิดขึ้นนี่คือเรื่องจริงนะครับเรื่องนี้คือเรื่องจริงผมก็ใช้ในสนามรบมาเหมือนกัน ก็มีอยู่คืนหนึ่ง ในสนามรบเนี่ยผมก็จะสวดมนต์ภาวนาเหมือนเดิมไปอยู่ที่ไหนผมก็ภาวนาของผมเหมือนเดิมยิ่งอยู่ในสนามรบเนี่ยจิตผมจะมีสติมากจะมีการภาวนาตลอดเนื่องจากกลัวตายนะครับถ้าตายไวๆในสนามรบเนี่ยทำให้กองทัพเสียงบประมาณกว่าจะฝึกกำลังพลแต่ละนายออกมาได้อย่างมีคุณภาพเนี่ยใช้งบไม่ใช่น้อยเพราะฉะนั้นถ้าเราจะตายง่ายๆอันนี้กองทัพขาดทุนนะครับแผ่นดินประชาชนขาดทุนเพราะฉะนั้นเราจะต้องหน่วงเวลาในการตายให้ยืดยาวออกไปผมก็เลยตั้งจิตตอนนอนว่าหากจะมีเหตุอันตรายเกิดขึ้น ใดๆก็แล้วแต่ในกองร้อยเราหรือในหน่วยของเราฐานที่ตั้งปฏิบัติการตรงส่วนไหนก็แล้วแต่ ขอให้ตัวเรารู้สึกตัวขึ้นมาก่อนครึ่งชั่วโมงและสามารถเตรียมการและกำจัดภัยนั้นออกไปได้ทัน นะครับนี่อยู่คืนนั้นผมก็ตื่นขึ้นมาครึ่งชั่วโมงเป๊ะพอดีผมก็สงสัยว่ามันลืมตาโพลงขึ้นมาแบบนี้แล้วมันไม่ง่วงเลยมันคืออะไรสักพักเดียวเสียงปืนใหญ่ลงเสียงปืนเล็กยาวดังตามกันมานะครับในฐานปฏิบัติการใกล้เคียงซึ่งห่างจากเราน่าจะประมาณ 4-5 กิโลทีนี้ในป่ากลางดึกมันจะเงียบเสียงปืนเสียงระเบิดมันจะก้องกังวานไปหมดส่วนปืนใหญ่เนี่ยมันก็ยิงหมดแหละครับทั้งอยู่ตกใกล้ๆฐานปฏิบัติการที่ผมอยู่แล้วก็ ฐานต่างๆในพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยซึ่งเป็นเขตพื้นที่สีแดงในครั้งนั้นนะครับยุทธการช่องบกเนี่ยก็ถ้าท่านเสิร์ชเข้าไปดูใน YouTube ใน Google ก็จะพบนะครับยุทธการนี้2 ปีนะครับเพราะว่าเราเข้าไปปฏิบัติการลับในช่วงแรกนะครับเราเข้าไปปฏิบัติการลับเขาเรียกว่าแทรกซึมเข้าไปในพื้นที่ยึดครองของข้าศึกซึ่งจะอันตรายมากจะไม่มีการเปิดเผยนะครับ ไอตอนช่วงหลังนี้หรอกที่ว่า เป็นเปิดยุทธการเปิดเผยเข้าชิงเนินต่างๆเนิน 408 ส่วนผมนี่ก็ขึ้นพิสูจน์ทราบเนิน 500 กว่าจะขึ้นพิสูจน์ทราบได้ขอเล่าสักนิดหนึ่งกว่าจะขึ้นพิสูจน์ทราบได้นี่มันต้องผ่านตามขั้นตอนตามคำสั่งของหน่วยเหนือเราก็ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดนะครับทุกตารางนิ้วเราจะต้องมีการเอ็กซเรย์ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์ ที่เขามาแอบฝังไว้ตามพิกัดต่างๆเนี่ยเขาจะมาฝังไว้ล่วงหน้าก่อนเวลาเขาเข้าตีหรือเข้ายึดพื้นที่ของเราเนี่ยเขาเข้ามาถึงประชิดหมู่บ้านแล้วนะครับที่ผมไม่อยู่เนี่ย บ้านค้อ ตำบลโดมประดิษฐ์บ้านค้อบ้านแปดกุ้มบ้านโนนสูงบ้านแคดอนตลอดแนวเลยครับผมกองร้อยผมเนี่ยจู่โจม 909 เนี่ยก็เข้าสแกนพื้นที่ทั้งหมดจน เข้าไปยึดถ้ำบอน ยึดถ้ำบอนได้แล้วก็ ไปเกาะติดอยู่ที่เนิน500นะครับดูเฝ้าดูเขาเรียกว่าเกาะติดนะครับความเคลื่อนไหวของข้าศึกมันก็มีการระเบิด ช่องทางที่จะเอาปืนใหญ่เอาอะไรต่างๆที่จะเคลื่อนเข้ามานะครับเราสังเกตการหมดเพื่อนผมก็ขึ้นต้นไม้สูงนะครับส่องกล้องดูหูเราก็ฟังการก็ไป เขาเรียกว่าเกาะติดแล้วครับสลับกำลังพลไปทีละ3 นาย 5 นาย ก็ช่วงนั้นแหละครับที่เรากว่าจะขึ้นพิสูจน์ทราบเนิน500 500ได้นี่ก็ใช้เวลากัน นะฮะค่อนข้างนานแล้วสุดท้ายก็เปิดยุทธการ ช่องบกยุทธการ B8 B9 เข้ายึดนะครับก็เป็นที่เรียบร้อย ทหารไทยเราก็ เป็นธรรมดาครับการเข้าตีเขาเนี่ยมันก็ต้องมีสูญเสียบ้างนะครับเขาก็สูญเสีย เราก็สูญเสียเป็นเสมือนการสาดน้ำเข้าหากันนะส่วนตัวผมก็ อาศัยความฟุกที่ออกมามีชีวิตอยู่อย่างครบครันครับก็ต้องขอขอบพระคุณแนวหลังทุกท่านที่ให้กำลังใจ กับพี่น้องทหารหาญที่ปฏิบัติหน้าที่ราชการสนามชายแดนอยู่ในครั้งนั้น ครับก็นี่แหละในเรื่องของจิตเราถ้าเราตั้งไว้มันก็จะทำงานให้เราเป็นสัญญาณเตือนเราโดยอัตโนมัติแม้สมองเราไม่ได้สั่งการไม่ได้รู้เรื่องราวแต่จิตของเรามันจะสั่งการก่อนทุกครั้งเหมือนกับท่านที่ อาจจะเคยมีประสบการณ์ในเรื่องของจิตแต่ท่านไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องของจิตก็คือการจะเดินทางไปไหนมาไหนก็แล้วแต่หรือจะทำอะไรปรากฏว่าจิตของท่านรู้สึกว่าไม่อยากทำแบบนี้ไม่อยากไปทางนี้ท่านเปลี่ยนเส้นทางเปลี่ยนการกระทำนั้นทันที แล้วปรากฏว่าไอ้ความคิดครั้งแรกที่จะไปน่ะท่านไม่ทำท่านไม่ไปนะครับมารู้ทีหลังเกิดอันตรายขึ้นณเหตุตรงนั้น นั่นแหละแสดงว่าจิตใต้สำนึกของท่าน มันเตือน สมองของเราให้เราสั่งการคิดไม่ไปทางนั้นแล้วให้มาอีกทางหนึ่งถ้าเรียกอีกแบบหนึ่งก็คือเหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองที่คนโบราณท่านว่าอย่างนั้นนะครับคนดีผีคุ้มบ้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองบ้างนั่นแหละล้วนมาจากจิตใต้สำนึกของเราที่มีความละเอียดอ่อนมันสั่งการมาที่สมองของเราให้เราปฏิบัติในรูปแบบต่างๆกันถ้าเราสวดมนต์บ่อยๆทำสมาธิบ่อยๆไม่ต้องทำมากไม่ต้องสวดมากทำเป็นประจำเนืองๆนะครับจิตของเรามันจะเคยชินมันจะมีความละเอียด เมื่อมีความละเอียดเนี่ยมันก็จะสามารถใช้งานได้เกินกว่าที่เราจะคาดถึงกันเลยทีเดียวท่านผู้ชมเมื่อฟังแล้วลองไปพิจารณาและลองค่อยๆปฏิบัติกันดูครับผมปฏิบัติมาจนถึงวันนี้ อีก2 ปีผมก็จะเกษียณแล้วนะครับอายุเท่าไหร่คงไม่ต้องบอกกันครับก็ปฏิบัติกันมาตั้งแต่3 ขวบ 4 ขวบ ในเรื่อง การฝึกมโนมยิทธิที่หลวงพ่อแนะนำถ้าเราสามารถไปฝึกที่วัดได้ก็ไปฝึกเพื่อเอาแนวเอารูปแบบแล้วการฝึกปุ๊บจะให้ได้ปั๊บกันทุกคน มันเป็นไปไม่ได้แต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนได้ ทันทีเลยบางคน หลังจากฝึกไปแล้ว3 วันได้7 วันได้3 เดือนได้ก็มีบางคนมาได้เองที่บ้านบางคนได้ที่วัดเพราะอะไรครับเพราะว่ากำลังใจไม่เท่ากันผมจึงแนะนำอยู่เสมอทุกคลิปว่าถ้าท่านชอบมโนมยิทธิท่านฝึกภาวนานะมะพะทะ ที่บ้านไปก่อนทำไปแบบนี้แหละครับให้จิตของเรามันเคยชินแล้วถ้าท่านมีโอกาสก็ไปที่วัดต่อเลย หรือมีโอกาสก็ นัดแนะกันมาฝึกที่สำนักงานของผมเนี่ยผมก็ยินดีที่จะ สอนให้นะครับแต่จะได้หรือไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวท่านนะครับขึ้นอยู่กับตัวแต่ละบุคคลนะครับก็นัดกันมา3 คน 5 คนอะไรก็แล้วแต่ค่อยว่ากันมาอีกทีหนึ่งเวลาที่มันสะดวกเราก็มาแนะนำกันเพราะการกระทำความดีเนี่ยถ้ามีโอกาสเราควรพึงกระทำนะครับ ไอ้เรื่องของการกระทำความชั่วทั้งหมดทุกชนิดทั้งความคิดคำพูดการกระทำเราพยายามฝืนใจมันอย่าไปทำมันครับพอเราฝืนบ่อยๆไม่ทำชั่วจิตมันจะเคยชินมันจะนิยมในการทำความดีไอ้ความชั่วพอได้ยินเข้ารู้เข้ามันจะรู้สึกรังเกียจทันทีเลยนั่นนี่เรื่องจริงครับมันเกิดขึ้นกับคนที่ฝึกอยู่บ่อยๆจิตมันเคยชินอะไรมันก็จะปฏิบัติแบบนั้นเราฝึกแบบนี้บ่อยๆจิตของเรามันจะมีกำลังมันจะส่งผลอีกทีตอนที่เรากำลังจะสิ้นลมหายใจตอนที่มันจะดับนั่นแหละมันจะรวมตัวให้จิตของเรา มีความผ่องใสแล้วพอผ่องใสปั๊บมันจะตัด ทุกขเวทนา จะเป็นด้วยโรคภัยไข้เจ็บเจ็บปวดทรมานอะไรก็แต่มันจะตัดตรงนั้นออกไปเลยทำให้กายสงบพอกายสงบจิตมันก็ผ่องใสเห็นไหมครับจิตเตอสังกิริเถสุขติปาติกังขาเมื่อจิตไม่เศร้าหมองตายไป ก็ไปสู่แดนสุคติเป็นที่ไป ถ้ากำลังใจสูงปรารถนาพระนิพพานไว้เราก็เป็นพระอรหันต์เข้าสู่พระนิพพานไปเท่านั้นเองนะครับเรื่องแบบนี้นี่เราต้องปฏิบัติเองเห็นเองรู้ได้ด้วยตนเองอยากฟังอยากชมอะไรนะครับก็คอมเมนต์กันเข้ามาแล้วผมจะนำมาพูดคุยที่ช่องนี้นะครับเราพบที่นี่เป็นประจำทุกวันสวัสดีทุกท่านครับ